สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆตั้งบ้านกูคนนะครับ วันนี้ก็มาปะกับ ปีนานเหมือนเดิมนะครับครับช่อง YouTube ติวบอลเต็งเนาะช่องที่จะพา พ่อแม่พี่น้องนะครับมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นนะที่น่าลงทุนนะครับเนาะประจำวันจันทร์นะครับที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ มีสามกู้นะครับผมกู้แรกเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์นะครับพบกับลูตัน ทาวน์นะครับคู่ที่สองเป็นโบโลญญ่าพบกับซามพ์โดเรียนะครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นราโยนะครับบาเยกาโน่พบกับบาเลนเซียนะครับเดี๋ยวเรามาดู กู้แรกกันเนาะกู้แรกของวันนี้นะครับ เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเริ่มมากันดึกเลยวันจันทร์เนาะเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์นะครับจะเปิดจอห์นสมิธสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของลูตัน ทาวน์นะครับตอนนี้เนี่ย ฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์นะครับอยู่ อันดับที่สี่นะครับเนาะ มีหกสิบหกแต้มนะครับส่วนทางลูตัน ทาวน์ทีมเยือนวันนี้นะครับอยู่อันดับที่ห้านะครับ มีหกสิบห้าแต้มแต้มห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวนะครับถ้าหากว่าลูตัน ทาวน์ชนะวันนี้นะครับก็จะขยับเนาะขึ้นเป็น top four ทันทีนะครับก็ถือว่าต้องพยายามหน่อยในนัดนี้สำหรับลูตัน ทาวน์นะครับ โดยสิบครั้งล่าสุดนะครับสิบตัวล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์นะครับชนะไปนักกว่าน้อยชนะไปสามครั้งนะครับลูตัน ทาวน์ชนะไปสองครั้งเสมอสี่นะครับก็คือ ส่วนใหญ่นักไปเสมอตั้งหลังๆที่ผ่านมานี่นะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบนะครับ จบลงด้วยการเสมอทั้งหมดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูสีเลยสำหรับกูนี่นะครับภาพรวมนะครับของตึงกูในฤดูกาลนี้นะครับเกมในบ้านเกมเย้าของฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับชนะสิบนะ เสมอห้าก้านสี่นะครับจากสิบเก้านัดนะครับเปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางลูตัน ทาวน์นะครับ เกมเยือนนะครับสาวนัดเนี่ยชนะแค่แปดครับก้านเจ็ดนะเสมอห้านะครับเปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าตรงนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์ค่อนข้างได้เปรียบนะครับล่าสุดนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์เนี่ยบุกไปเยือนเฮาซิตี้นะครับเก็บชัยชนะมาได้นะโดยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถือว่า หยุดสถิตินะครับบ่ชนะใครเนาะของฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์มาสี่นัดติดไปนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในนัดล่าสุดนะครับแล้วก็เกมในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์นะครับสี่นัดล่าสุดที่เปิดบ้านนี่ชนะไปสองนะครับก้านเตือหนึ่งเสมอเตือหนึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง clean sheet เนาะในนัดที่เจอกับปีเตอร์โบโรนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเกมในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์นะครับทางลูตัน ทาวน์นะครับล่าสุดนี่บุกไปเยือนปีเตอร์โบโรนะครับก็จบลงด้วยการเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะก็ถือว่า ตอนนี้นะครับลูตัน ทาวน์เนี่ย ถ้าจะมองก็คือว่าบอกก้านไขนะฮะมาสี่นัดติดแล้วนะครับถือว่าฟอร์มดีนะแต่ว่าสองนัดหลังเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงน้อยนะครับจบลงด้วยการเสมอสองนัดติดนะครับสำหรับเกมเยือนนะครับ ของลูตัน ทาวน์ห้านัดล่าสุดนะฮะที่ออกไปเยือนก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับก้านเตอเดียวนะครับก้านคือ มิดเดิลสโบรนะครับที่เหลือก็ยังบอกก้านเลยก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับลูตัน ทาวน์ช่วงหลังนะครับความพร้อมเนี่ยของทั้งสองทีมใน นัดนี้นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์นัดนี้จะ บ่มีนะครับโรแลนโดอารอนส์นะครับอเล็กบาเยโคนะครับไรอันสโกฟิลและก็อาฟาติโนแอนโจรินนะครับเจ็บนะรวมไปถึงโจนาธานฮอกนะครับที่นัดแล้วเนี่ยแกกำได้ลงนะครับนั่นนี่ก็คาดว่าน่าจะหายตันเหมือนกันนะครับฟิตมาตันนะและก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะในนี่โดยเลือกใช้งานนะครับดานิเอลซินาซินานี่นะครับในแดนกลางนะครับปิป้านะครับในเกมรับเนาะกับฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์กับประมาณนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับลูตัน ทาวน์นะครับนั่นนี่จะมามีเจดสเตียนะครับ กาเบรียลออสโฮอเล็กซ์พาเมอร์ริสบูสแล้วก็คาเมรอนเจโรมนะครับ ตีเจโรมนี่หลายหลังนี่กำลังเจ็บนัดแล้วนี่นะครับก็ถือว่า เจ็บหนักเหมือนกันนะครับแต่ก็ พอจะมี option อยู่ในเดือนในในแดนกลางนะครับเลือกใจอองรีแลนเบอรี่นะครับในเกมรับกองหลังนี้น่าจะใจงานซอนนี่เบรดลีย์นะครับกับประมาณนี้ของลูตัน ทาวน์นะครับผมมากมาน้อยเนาะ กูนี่นะครับค่อนข้างสูสีเลยนะทั้งจากสถิติที่เจอกันอย่างที่บอกไปนะครับสามนัดล่าสุดเนี่ยเสมอถึงถึงสามนัดเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มในลูกฟอร์มในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่า ฟอร์มในฤดูกาลนี้อู้บจบนะครับฟอร์มในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ถือว่า ใจได้ถึงสองทีมนะครับแต่ว่า ช่วง สี่ห้า นัดหลังมานี่นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์เนี่ย สีจะ drop ลงน้อยนะครับก็คือฟอร์มช่วงหลังก็บ่ค่อยดีตัวใดนะแต่ว่าทางลูตัน ทาวน์เนี่ย ฟอร์มดีขึ้นมาตามลำดับนะครับไม่ว่าจะ นัดเนี่ย สื่อต่างประเทศหลายสื่อเนี่ยก็คือว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอนะครับแต่ว่าทางทีมเยือนเนี่ย สีจะอยากจบ top four ขนาดนักกันนะครับก็จะลุ้น top four ในนัดนี้นะจบนะ แล้วก็ผมปีนานเนี่ยก็มองว่าด้วยฟอร์ม สี่ห้า นัดหลังของ ลูตันนะครับที่เล่นได้ค่อนข้างดีเลยน่าจะบุกมานะครับเก็บชัยชนะเหนือฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์ในจอห์นสมิธสเตเดียมได้นะครับสำหรับคู่แรกของวันนี้นะครับน่าจะเป็นลูตัน ทาวน์นะครับที่บุกมาเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองนะครับ โบโลญญากับซามพ์โดเรียนะครับคู่นี้กะตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับเวลาเดียวกับคู่ของฮัดเดอร์ฟิลด์ ทาวน์กับลูตันเลยนะครับก็คือพ่อแม่พี่น้องก็เลือกดูเอาละกันชอบคู่ไหนก็พอนะครับมันมีบอลใหญ่เนาะวันนี้เนาะก็เลือกเอานะครับเป็นโบโลญญานะครับจะเปิดสตาดิโอนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของซามพ์โดเรียนะครับตอนนี้เนี่ยโบโลญญานะครับอยู่อันดับที่สิบสองมีสามสิบสี่แต้มนะครับในส่วนของซามพ์โดเรียนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีเก้าแต้มแต้มห่างกันห้าแต้มต่อละนะครับผมโดยสิบครั้งล่าสุดนะฮะที่เจอกันเนี่ยโบโลญญาเนี่ยชนะไปหนักกว่านะชนะไปเจ็ดนะครับซามพ์โดเรียชนะสามนะครับล่าสุดเป็นโบโลญญานะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ตอนเนี้ยห้าครั้งล่าสุดหกครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นโบโลญญานะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดเลยนะครับแนวโน้มนะครับตรงนี้ก็เป็นโบโลญญานะครับน่าจะเก็บชัยชนะไปถ้าพอจากแค่นี้นะ เดี๋ยวมาพอภาพรวมต่อนะครับภาพรวมเกมในบ้านของโบโลญญ่านะครับสิบห้านัดการหกชนะหกนะครับเสมอสามก็ถือว่าบ่ได้แย่แต่ใดนะเปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางเกมเยือนนะครับของซามพ์โดเรียนะฤดูกาลนี้นี่แย่เลยนะครับสิบห้านัดการเก้านะครับชนะสี่เสมอแค่สองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างลำบากนะ เปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ สองหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยกว่าโบโลญญ่าพอสมควรเลยนะครับตรงนี้โบโลญญ่าก็ได้เปรียบแหมแล้วหนึ่ง step นะครับก็ถือว่าโอเคนะ ล่าสุดเนี่ยโบโลญญ่านะครับบุกไปเยือนจ่าฝูงนะฮะ เอ ซี มิลานยันเสมอเปิ้นมาได้นะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าเน็ตขนาดนัดล่าสุดนี่สามารถยันเสมอกับจ่าฝูง เอ ซี ได้นะถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับก่อนหน้านั้นก้านนะครับอาตาลันตานะการอาตาลันตาศูนย์ประตูต่อหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ย โบโลญญ่านะครับถ้ามองหยาบๆมอง แบบแย่ๆเลยนะครับว่าชนะไขมาห้านัดติดแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามองใน ทางที่ดีนะครับก็ถือว่ายุดสถิติการสองนัดติดได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ได้นะครับนัดล่าสุดของโบโลญญ่านะครับเกมในบ้านของโบโลญญ่านะครับห้านัดหลังนี่ ดีที่สุดนะครับก็คือเสมอเออชนะนะครับขอสุมานะครับดีที่สุดคือชนะสเปเซียนะครับชนะครั้งเดียวนะครับที่เหลือก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยในบ้านสำหรับโบโลญญ่านะก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะฟอร์มช่วงหลังของโบโลญญ่านะครับ ซามพ์โดเรียนะครับล่าสุดอีกก้านนะครับ โรมาในบ้านนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ยังตอนนี้ซามพ์โดเรียนะครับหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับชนะ เอ ซี เวนิชมานะครับก็ถือว่ายุดไม่ได้ชนะต่อสักคำนะครับเบรกสถิติตัวเองไปซะอย่างนั้นนะครับนัดล่าสุดนี่นะในส่วนของเกมเยือนนะครับของซามพ์โดเรียนะครับ หกครั้งล่าสุดนะครับตีออกไปเยือนเนาะดีที่สุดนะครับก็คือเสมอกับ เอ ซี เวนิชเออขออภัยนะครับดีที่สุดก็คือ ชนะ เอ ซี เวนิชนะครับล่าสุดเองที่เหลือ สี่ห้านัดหลังก่อนหน้านั้นนะครับก็ถือว่าการหมดนะครับเพิ่งมาลืมตาอ้าปากนะครับนัดล่าสุดเองนะครับก็คือ ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับเกมเยือนของซามพ์โดเรียนะครับช่วงหลังมานี่นะ ความพร้อมนะครับของทั้ง สองทีมนะในนัดนี้นะครับโบโลญญ่านะครับนัดนี้จะบ่มีลอเรนโซเดซิเวสตรีนะครับ เจ็บคนเดียวเลยนะครับก็น่าจะ บ่ส่งผลกระทบต่อได้นะครับต่อทีมเนื่องจากว่า มีข่าวว่านะครับโบโลญญ่านัดนี้น่าจะ ใจนะครับตัวผู้เล่นตัวเก่านะครับ แล้วก็ระบบเล่นกับระบบเดิมเลยนะครับในนัดที่ บุกไปนะครับเสมอกับ เอ ซี ได้เนาะก็ ถือว่าทำได้ผลงานได้ดีนะครับชุดแรกก็บ่น่าจะเปลี่ยนนะครับทางซามพ์โดเรียนะครับนัดนี้จะขาดแค่นะครับมิเกลเดมการ์ดนะครับแล้วก็เซบาสเตียนโจวินโกนะครับที่เจ็บซึ่งก็เหมือนกันครับบ่มีผลกระทบต่อทีมเลยนะครับเพราะว่าซามพ์โดเรียก็น่าจะใช้ระบบเดิมแล้วก็ตัวผู้เล่นชุดเดิมในนัดที่เจอกับโรม่ากับ เอ ซี เวนิชนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ ทั้งสองทีมในนัดนี้นะครับกูนี่ผมค่อนข้างนะครับอ่า เอียงไปตังเจ้าบ้านโบโลญญ่าพอสมควรนะครับเนื่องจากล่าสุดเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับที่เสมอยันเสมอกับ เอ ซี ได้นะครับแล้วก็ลูคัสสโกรับสกี้นะครับโกล เน็ตเหนียว เหนียวเน็ตขนาดนัดนี้นะเซฟไปสองแกนเน่งเจ๋งๆเน่งๆสองแกนนะครับก็ถือว่าเล่นได้สุดยอดสำหรับชุดล่าสุดนี้ของโบโลญญ่านะครับซึ่งนะครับ พิษนะครับพิษกับทางซามพ์โดเรียนะครับที่ล่าสุดเนี่ยก้านโลมามานะครับนี่คือตอนนี้เนี่ย ห้านัดล่าสุดนะครับของซามพ์โดเรียเนี่ย ก้านไปสี่เตือนะครับชนะเตือเดียวก็คือ เอ ซี วินิตนะครับห้านัดและห้านัดล่าสุดเนี่ยก้านไปสี่นะครับรวมไปถึงนะครับจากสถิติที่เจอกันหกนัดล่าสุดที่บอกไปตะกี้นะครับโบโลญญ่าก็ เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดจากทุกรายการนะครับดังนั้นแล้วนะปีนานวิเคราะห์ว่านะกูนี่นะครับน่าจะเป็นโบโลญญ่านะฮะที่เก็บชัยชนะในบ้านไปนะครับสำหรับคู่ที่สองนะคู่สุดท้ายนะครับคู่ไฮไลท์ของวันนี้เป็นราโยนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการเยือนของบาเลนเซียนะครับคู่นี้เตะกันเด็กคำน้อยนะที่สองนะครับคือวันจันทร์ตามเวลาบ้านเฮานะครับวันนี้ราโยอยู่อันดับที่สิบสามนะครับเดี๋ยวไหนมีสามสิบสามแต้มนะครับส่วนบาเลนเซียนะครับทีมเยือนวันนี้อยู่อันดับที่เก้านะครับมีสี่สิบเอ็ดแต้มแต้มห่างกัน แปดแต้มนะครับล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับจบลงด้วยการเสมอในบ้านของบาเลนเซียนะครับเมื่อช่วง ต้นฤดูกาลนะปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับปีแล้วนะครับภาพรวมนะครับเป็นบาเลนเซียนะที่เก็บชัยชนะได้นักกว่าน้อยนะชนะสามครั้งนะครับราโยชนะสองเนาะนักเสมอนะกูนี่นะเสมอห้านะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับก็ถือว่าบาเลนเซียนะดูเหนือกว่าอยู่น้อยนะครับภาพรวมนะครับของตึงกูในฤดูกาลนี้นะครับราโยนะครับเกมในบ้านฤดูกาลนี้เล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะหากเทียบกับเกมเยือนนะเกมในบ้านสิบห้านัดชนะแปดนะครับก้านแค่สี่เสมอสามนะครับเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบาเลนเซียนะครับฤดูกาลนี้นี่ค่อนข้างแผ่วเลยนะครับ เกมเยือนนี่สิบห้านัดเนี่ยก้านหกนะครับชนะห้าเสมอสี่นะครับยังคือเปอร์เซ็นต์เรทต่ำนะครับฤดูกาลนี้นะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะตรงนี้ฤดูกาลนี้ราโยโดยรวมเนี่ยก็ดูดีกว่าน้อยนะครับแต่ว่าอันดับของราโยนี่ต่ำกว่านะ ล่าสุดนะครับราโยเนี่ยบุกไปเสมอกับกรานาดานะครับเนี่ยคือตอนนี้เนี่ย ราโยบาเยกาโนนะครับสิบนัดล่าสุดเนี่ยบาชนะไข่สักคนเลยนะครับเสมอสามการเช็ดนะครับล่าสุดนี่คือดีที่สุดของฟอร์มสิบนัดล่าสุดนี้แล้วนะครับเสมอกับกรานาดานะสองประตูต่อสองนะครับก็ถือว่ายิงได้หนักที่สุดนะครับช่วงสิบนัดหลังนี่นะนัดนี้ยิงหนักสุดแล้วนะครับจริงๆนั่นนี่น่าจะเกือบชนะนะแต่ว่า ผ่านไปนะครับจบลงที่เสมอนะครับผม ในส่วนของทีมเยือนนะครับบาเลนเซียนะครับล่าสุดนี่ก็เสมอเหมือนกันนะครับเสมอกับกาดิสนะครับทีมจากโซนตกชั้นนะก็ถือว่าทำได้ค่อนข้าง น่าผิดหวังสำหรับนัดล่าสุดนี่นะสำหรับบาเลนเซียนะเสมอกันไปแบบไร้สกอร์นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของบาเลนเซียนะห้าครั้งล่าสุด ที่ออกไปเยือนนะครับบาเลนเซียนี่ยังบอก ก้านขออภัยนะครับก้านเตือเดียวนะครับก้านให้อาราเบสนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับที่เหลือก็ยังบอกก้านไผ่เลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งพร้อมกับสองคลีนชีตนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับตอนนี้บาเลนเซียนะครับบอ บอกก้านไขม้านะครับ หกนัดติดแล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีๆสำหรับฟอร์มของบาเลนเซียช่วงหลังนะครับความพร้อมนะครับของสอง สองทีมในนัดนี้นะครับราโยนัดนี้จะบ่มี ราดาเมลฟันเก้านะครับมาตินมอร์เกเลนส์นะครับแล้วก็ เอสตันบันนะครับซาเวยิสนะครับเจ็บนะรวมไปถึงซานติโกเมซาน่านะครับ รายหลังนี่ติดโทษแบนนะครับแต่กะ พอมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับที่จะได้ออสการ์นะครับเทรโฮนะ ออสการ์เนี่ยนัดนี้หมดแบนนะครับกลับมาลงเป็นตัวรับช่วยทีมได้นะครับทางบาเลนเซียนะครับนัดนี้จะไม่มีมุกต้าเดกับบี้นะครับที่โดนแบนนะครับหลังจากแกสะสมใบเหลืองมาครบนะครับทำให้กับได้ลงในนัดนี้นะครับแล้วก็มีคนเจ็บอยู่สองคนนะครับเป็นโทนี่ลาโตกับแบรนด์กิวนะครับนัดเจ็บจากแบรนด์กิวนี่เจ็บจากนัดที่แล้วนะครับก็น่าจะ หายมาตันในนัดนี้เหมือนกันนะครับ นัดนี้เนี่ย ห้องว่าลำบากนะครับสำหรับลาโยนะที่ตอนนี้นี่ฟอร์มตีนฟื้นจัดๆเลยนะครับบอกบอกชนะไขมาสิบนัดติดละแล้วกับมาเจอกับบาเลนเซียที่ตอนนี้น่าจะ ห้องว่าขึ้นฟอร์มก็ได้นะครับแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะเสมอกับกาดิสนะครับแต่ว่า ตอนเนี้ยบาเลนเซียเนี่ยบอกก้านไขมา หกเจ็ด นัดแล้วนะครับพร้อมกับ สาม สี่ เอ่อ สี่ คลีนชีตนะครับแล้วก็จากสถิติที่ บาเลนเซียนะครับมาเยือนนะ กัมโปบาเยกัสนะครับ สี่ห้านัดหลังเนี่ย ผลที่ออกมาเนี่ยบาเลนเซียเนี่ยสี่ห้านัดหลังเนี่ยเอาแต่บาเลนเซียเนี่ยยังบ่เคยนะครับเก็บชัยชนะเหนือ บาเลนเอ่อราโยในบ้านเลยสักครั้งนะครับในการมาเยือนนะแต่ว่านัดนี้นะครับด้วยฟอร์มของบาเลนเซียที่ช่วงหลังเนี่ยคืนฟอร์มมาแล้วนะครับปีนานมองว่า น่าจะเป็นนัดแรกนะครับจากหลายๆนัดตีมาเยือนแล้วหลักเก็บชัยชนะกลับบ้านบ่ได้นัดนี้น่าจะเป็นนัดแรกตีบาเลนเซียนะครับบุกมาเยือน กัมโปนะครับบาเยกัสแล้วก็น่าจะเก็บสามแต้มกลับบ้านไปในคืนวันจันทร์สำหรับกู้ของราโยกับบาเลนเซียนะครับสรุปนะครับ สามกู้วันนี้นะครับกู้แรกฮัดเดอร์ฟิลด์กับลูตันเนี่ยปีนานว่าน่าจะเป็นลูตันนะครับเก็บชัยชนะไปนะครับกู้ของโบโลญญากับซามพ์โดเรียนะครับกู้นี้ปีนานว่าโบโลญญานะครับเก็บชัยชนะในบ้านนะกู้สุดท้ายราโยกับบาเลนเซียกู้นี้ ปีนานมองว่าบาเลนเซียนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไป สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งนะครับในวันนี้นะก็ขอให้พี่น้องป้องปายตั้งบ้านนะครับรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับหากชอบใจนะครับใน ลีลาการวิเคราะห์ของปีนานนะครับหรือว่าจะให้เพิ่มเติมอย่างยังได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป YouTube นี้ได้เลยนะครับหากมีข้อสงสัยอะไรอย่างให้ติติง เพิ่มเติมยังไงเม้นไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญหากพ่อแม่พี่น้องที่เพื่อนๆจะลงทุนจะลงอะไรอย่างนะครับกสุมาอภัยนะครับตั้งสติก่อนลงทุนเนาะและวันนี้ก็ เวลาดีเนาะหมดเวลาของปีนานละก็จะได้ก็ขอตัวลาไปก่อนป้ากันวันพุธสำหรับวันนี้สวัสดี